ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของแมตช์สองร้อยห้าสิบบวก
แดงดิผมในห้องเหลือง
แปลว่าแรง อ่าคุณวินเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาไกลแล้วเริ่มใกล้คุณมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้สามพันสี่แล้ว
เออจะเร็วผมแบบแป๊บเดียวขึ้นเพราะไอ้นี่ผมเจอห้องเหลืองสี่ร้อยบวกรัว
เออช่วย ช่วยดูดให้ แปลว่ารอบ รอบเมื่อกี้บินได้เท่าไหร่
กี้ได้มาสิบเท่าไหร่
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันมีรอบนึงที่ผมได้บวกสิบห้าหรือสิบหกเนี่ยแปลว่าบินต้องได้แบบ ฉ่ำเลยนะถ้า
ๆถ้ามันมีตาหนึ่งที่ผมเจอห้องดำนะตานั้นนะคุณวินน่าจะบวกสามสิบมั้งอะ สามสิบสี่สิบได้ผมว่า
ไปวิ่งไปตรงจุดเกิดตรงนั้น
แต่เมื่อกี้ก็บวกเยอะอยู่
เยอะเยอะเยอะ
เพราะว่าเราซัดในฟินิกไป ไปสองรอบปะวะ เราชนะรอบหนึ่งแล้วก็แตกรอบนึง <coughs> แต่จริงๆเนี้ยไอ้ตี้เมื่อกี้เกาะทองยังไงเราก็ต้องเอาแล้วอะเฮียไม่งั้นเราก็ตายอยู่ดีอะถูกปะ
อืม
ไม่ได้เออเรา
ใช่
เออ
เราโดนเราโดนฝังระเบิดอยู่ในหัวอยู่
ใช่ยังไงเราก็ ตายอยู่ดีเฮีย ก็ ใส่แม่งเลยละกัน
แต่ผมเสียดายไอ้ช็อตในฟินิกอะผมแม่งโดนสามแบบสองตัวจี้อะแล้วผมอยู่ขอบทรายอะ
อืม
skill F ไม่ได้ไวเปอร์มันโดดมาใบ
I found something.
อืม
ไม่เล่นเหรอดาบใหญ่ม่วง
โอ้โหเฮีย
อีกแล้วกัน เดี๋ยวมีเปลี่ยน
เอาดาบใหญ่ไปเล่นแล้วกัน บอสบอสบอสเล่นไหมล่ะดาบใหญ่
เวลา
ผมเล่นผมมีกระบี่ม่วงแล้ว
คือผมแบบ
แชร์แชร์ของม่วงนะ
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่ได้เลยครับ
เอ้ามันจะไม่ได้กินข้าวเหรอ
ไป
กิน กินตอนดูเลย
Converge on my mark.
ทำไมคนช่องแชร์ช่องแชร์ช่องแชร์
ก็ได้ครับ เอ้ย
อ๋อ
โบบาเกิน
ใจ นึกว่ามันจะขอไปกินตอนนี้
<laughs> แม่ผมก็จะชิลกันไปแล้วถ้าไปเข้าไปเข้าห้องน้ำ
อยู่เกินกินเพื่อนสองคนเลย
ไปเข้าห้องน้ำยังไอ้นี่เลยยังยังไม่ได้เลย
เฮ้ย
Our enemy lurks in
มาแล้ว
<laughs>
the distance.
โอเคลอตตี้
หนึ่งตี้เลยใช่ไหม
โอ้ยเด็กเปรตนี่ยิงแม่นเหลือเกิน
To battle.
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นพัดสิเฮีย
ยิงไม่หยุดเลย
อื้อหือ
ต้องผมต้องผม
ไม่เรียบอาวุธอีกแล้วเหรอ ไม่เรียบอาวุธอีกแล้วเหรอ ตีเขาให้ ผมได้ยินเสียงสลิงมาเพิ่มอีก ตัวสุดท้าย เดี๋ยวโต
Although
ชาแพนิค
And see. Converge on my marker at once.
ทางมาละ
ถ้าเกิดเอาเซฟก็ไปตรงนู้นนะ
ผมวางไว้แล้วนะ
Converge on my marker at once.
ผม ไม่ไหวว่ะกลับไปนี่
อ่ะจะไปจะไปกินข้าวเหรอ
ไม่ใช่หมายหมายถึงว่า
หลอนไปหมดแล้วจังหวะนี้
พัดอะพัดเอ้ยไม่ใช่พัดม่วงไอ้ ดาบใหญ่ม่วงอะ ผมวางไว้แล้ว
เอาเล่นเอง
หลอนไปหมดแล้วจะไปกินข้าวอย่างเดียวเลยหิวแหละดูออก
นี่อะดาบ ดาบใหญ่ม่วงสกินสกินของเนีย
Called off.
กินข้าวอย่างเดียวเลยห
เอิอ
วแหละหิวแหละ คุณมาจะไปกินข้าวอย่างเดียวเลย
ดานีคุณซูโคส
Armor fit for a warrior.
คุณคันชีนี่แปลว่าต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแน่เลยใช่ไหมครับ ในสอนในสอนภาษาญี่ปุ่นผมหน่อยสิอย่างสีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
ถูกต้อง
ขี้
อืม
ฮะ
สีเหลืองขี้แหวกเลยแหวกแหวก
เออ ตาแม่งเลยโดน dislike แน่นอนฆ่ากระโลกฆ่ากระลอกโชว์ใน stream
ใช่เหรอ
อย่างโหดเหี้ยม
สักพัก stream แดง
นี่ได้หอกม่วงว้าว
การกระทำที่โหดเหี้ยมอำมหิต
เฮ้ยใครมีธนูบอกผมหน่อยผมจะ fire arrow มา
เดี๋ยวมาเนี่ยโอเคครับ
อ้าวให้
อ่ะบิน
อืม
เอาดาบใหญ่ไม่เอาดาบเล็กไปอ่ะเนี่ย
จัดไป
เดี๋ยวจะเอาแบบม่วงก็มีนะเอาว่าเนี่ย
อือหือครบเลยเอาเอาเอาเดี๋ยวกูไปตีเป็นพัด
ครบสูตร
เอ้ยผมก็เอาเหมือนกัน
ผมซื้อยันม่วงมาแล้วนะ
อันเนี้ย
โอ้
โอเคเดี๋ยวผมซื้อยันน้ำเงินมีอัปเกรดด้วย
อัปเกรด
อืม
เอาเปล่าอัปเกรดสักรอบหนึ่งไหม
อัปเกรดควยอัพอัพเกรดอัปเกรดควยอัพอัปเกรดถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าการอัปเกรดควย
เป็น
แดงกูว่าแดงกูว่าแดงจังหวะนี้คุณว่าแดง
คน ดู
กูอัดวิดีโออยู่ไม่ได้ได้ลงแล้วอันนี้
กูว่าแดง ช็อตนี้ก็ตัดทิ้งไงคุณวินมันว่างๆไงตัดทิ้ง
ลงแม่งเถอะติดเหลืองติดเหลืองช่างมัน
แดงกูว่าแดง
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าการอัปเกรดควย
เนี่ยแหละบอกเลยว่าแดง
จบละ คนดูบอกว่ามันเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วไอ้ช่องนี้อัพเอ้ยไม่ใช่ไม่อัปเกรดตีอาวุธเปลี่ยนอาวุธ
อัพ
จ้าครับ
จะอัปเกรดอย่างเดียว
ไม่อัพไม่หยุดเลย
อุ้ยเมื่อกี้ผมลืมปิดเฟซโทษนะครับเมื่อกี้เสียงเฟซผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
เมื่อกี้ตอนมันโอ้ยผมนึกว่าอะไรได้บ้างนึกว่ามันตีอาวุธผิด
โอเคอ่ายัน
ใครมีหอกหรือกระบองไหมผม
น้ำเงิน
มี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 ครับมีนี่เอาไปเลย
ไม่มีไม่มี
โอ้ผมจะแบบผมมีหน้ากระโดด
อ๋อเรียนมาแต่ไม่ค่อยเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวปิด
อันนี้นี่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 
ผมอยาก
Converge on my marker at once.
ผมอยากพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นโคตรชอบเลยภาษาญี่ปุ่น
อ่ะคุณมิ้นเอานี่ไปก็ได้
แต่ว่ามันไม่เข้าหัว
กระเล่น
ครับ
นะให้บอสสอนสอนเรื่องอะไรครับคุณวรินทร์เรื่องอัปเกรดเมื่อกี้เหรอ
เฮ้ย
มีหลายคนมีปัญหาชีวิตเรื่องสั้นเล็กก็เลยไปอัปเกรดต้องไปเสริม
อัพอย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นเลย จับจับกันอย่างเดียวเลย
ต้องมีเครื่องโชค
อัปเกรดรวย
ต้องไปเสริมอัปเกรดปลาดุกทะเลยักษ์ต้อง
นี่
คลิกขวาคลิก
ไม่มีเครื่องโชกนะ
ต้องมีเครื่องโชคนะครับในในการอัปเกรด
ขวากระโดดคลิกซ้าย ขวาคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายโอเคคลิกขวาคลิกขวาเสยคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ต้องมีเครื่องโชค อย่าคิดอะไรมากนะครับมันไม่ใช่คำหยาบนะครับมันมันคือการสอนธรรมะนะครับ
นี่เป็นการสอนธรรมะนะครับท่านผู้เจริญ
เออ ไม่ใช่เรื่องหยาบคายครับ
อืม
ไปเราพร้อม
เราจะไปไอเอาอัปเกรดใช่ไหม
อ่าไม่ต้องละตอนแรกผมนึก
Disregard my marker.
ที่มาร์กอะ
ว่าแบบไม่มีคนในหอ
อ๋อโอเค
หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนไหมอะแบบเก็บเก็บผงอัปเกรดไว้ก่อนเผื่อได้อาวุธอะไรที่แบบอยากใช้เผื่อสักหน่อยดีกว่าไหนก็มาละ
อ่ะก็ได้ก็ได้
เพราะว่าต้องอัปเกรดเพราะว่ามีหลายๆคนมีปัญหาชีวิต เออ
มีคนเข้าไปอัปเกรดควยเกือบสามสิบ
อันนี้เอามาจากพี่เบส
อืม
มีหลายๆคนมีปัญหาชีวิตเรื่องควยสั้นควยเล็กก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย
จบละ ช่องนี้มันเผยนั้นที่แท้จริงออกมาแล้ว
ตอนแรกก็บอกว่าเกรงใจคนดูช่องผมไม่อยากใช้คำหยาบ
เฮ้ยบอกแล้ว เออ
ท้ายก็ตะบะแตก
อันนี้
และเข้าสู่ด้านมืด
มันไม่ มีใครมีช่องมาเก็บเลย
Found something.
ฮะ
อ่าผมผมเกาะเอาไปเลยแต่ว่า อันนี้อ่ะ
เขาไม่เอาเหรอคิดตัน
เก็บก่อน เก็บไปก่อน
ไป
เผื่อมีกระบี่ขาว
คุณมาฟินิกฟินิก
Converge on my marker.
มันจะเอากระบี่ไหมล่ะ
ได้เลย
นี่กระบี่อ่ะ
โอเคทิ้งดับใหญ่ม่วงมา
โอ้โห
คุณมาผมว่านะ ไล่อ่าไล่ยันลง
My marker.
เอารู้สึกผมนะตรงนี้ตรงนี้ไล่ยัน
งั้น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 ผมขอไอ้ไอ้ที่อัพอาวุธได้ไหมผมจะไปอัพดาบคู่ม่วง
Agree.
อ่ะโยนให้ละ
เป็นสีม่วงโอเค
ละ
ดาบคู่จ๋า
อ่าคุณเจรเดชชอบแปลว่ารู้จักเฮ้ยศัตรูมาศัตรูมาศัตรูมา
ป๋ามาแล้ว เฮ้ยสลิง
An assault.
ประมาณยันยัน
มันมันมันตีผมอยู่ได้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 ช่วยช่วยผมนะ
ยัน
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห
มันมันยังเอาผมอยู่มันยังเอาผมอยู่ งั้นผมต้องตีนะ ยั่วมือมันต้องโดน เอ้าผมโดนด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าไม่โดน
ผมต้องฮิวแป๊บนึงผมจะแตก
มียันอยู่ที่ผมอ่ะ
แย่แล้ว
เห็นไหม บินบินเดี๋ยวบอสจะตาย
ดึงดึง
ศัตรูเออศัตรูหมดเลยป่ะ
ดีนะเมื่อกี้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มันมันฮิวฮิวเลือดก่อนนะ
Not
ได้ได้ได้
มาเก็บแดงก่อน
แดงเก็บแดงเลยก็ได้เพื่อนเออ
เก็บอันหนึ่ง คุณบิ๊กเก็บอันหนึ่งก็ได้ก็ได้นะ
ได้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 
เก็บไปมาจากไหน
ยาเยอะยาเยอะ
งู
ยันผมเน่าแล้วใช้ไม่ได้ หมด
ต้องรีบไปต้องรีบไปเพื่อน
ออก
Found something.
เฮ้ยคาตานะนี้โหสวยมากเก็บ ทองซอส
เอาไม่ต้อง
ออกของอย่างเงี้ย ไปละไปละ
แต่วิ่งเน็ตแล้วนะ
พอละ ไกลไกล
เฮ้ยไปดิลูก
ที่ผมยังมีเวลาฮิวอยู่ เดี๋ยวผมวิ่งตามแบบ
อยู่อีกรอบหนึ่งผมเข้า
อ๋อ โอ้ยเนาะผู้เจริญ
เฮียผมตัดสินใจถูกแล้วที่ที่เมื่อกี้กระโดดขึ้น
อัปเกรดแล้วกัน
บอส
มากระโดดขึ้นมาฮิวก่อน
บอสช่วยด้วยช่วงนี้เขาสอนธรรมะแปลกๆ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ชิบ หายแล้ว เมื่อกี้เก็บแต่ยาเกาะมาลืมหยิบยาเลือดมาไม่เหลือแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปช็อปไปช็อปไปช็อป
ไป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 
Disregard my marker.
ไปเมื่อกี้ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บตังค์มาเลยแต่ตังค์พออยู่
แม่งแม่งไล่กวดไล่กวดผมอย่างกันรู้ว่าผมมียัน
แต่ดีนะว่ามันเห็นมารก่อนนะถ้ามันมาหาผมก่อนแล้วผมโดนสามตัวแป๊บเดียวหลับ
ขึ้นต้นไม้แม่งก็ตาม เนี่ยไอ้คาตานะคาตานะของตัวละครผู้ชายอ่ะที่มันเป็น skin อู้เฉินนะผมโคตรชอบเลยมันเป็นคาตานะเล็กอ่ะ
เอ้า
เหมาะกับเนียมาก
ที่เวโดเวโดมาตอนไหนวะเนี่ย
ซึ่งจริงๆเนียควรควรต้องเป็น skin นี้มากกว่า
เออ ผมมีมีดสั้นทองใครเอาไม้
เล่นเลยฮะ
เล่นเล่นมีดสั้นเนี่ยนะให้ผมเล่นมีดสั้น
ผมมีหอกกระโดดถีบ ใช่ดีกว่าผมเล่นแน่
โอเค
Agreed.
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นเหนียว
เออเป็นเป็นพัดปะล่ะผมมีท่าชาร์จคลิกซ้ายพัดที่มันโยนไปสามอันดีเหมือนกัน
มันมันเอาไหม มาไปเล่นไหม
อ่า
โอเคอ่ะ
คาตานะกระบี่เอาอะไร
เอ่อ อะไรก็ได้ตอนนี้อาวุธผมเต็มแล้ว
โอเคผมรู้ว่าบินเล่นกระบี่ดีกว่าคาตานะ มีตังหมื่นหก ซื้อยันทองได้ไหม
ๆหมดเหรอหมดแล้ว
เหลือไหม หมด
บบบบ
แล้วหมดแล้ว
โอเคงั้นก็ขออนุญาต
บ บ
ใช้ตังค์
สุ่มเกต
พัดโอ เอ่อ เอ้ยไม่ใช่อัปเกรด เปลี่ยน
อัปเกรดอย่างเดียว
ยังยังยังไม่ได้อ่ะต้องซื้อยาก่อน
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลย
Worthy of my skills again.
เอาตัวเองให้รอด
เมื่อกี้ผม
อันติผมจะมาแล้ว
ผมตัดสินใจโคตรถูกขึ้นไปฮิวข้างบน
มีท่าเนี้ย มันปาไปสามอัน
เออ
ผมตัดสินใจสับจิ้งจอกให้ได้ตายไปเลยแบบพี่มัน
เออ
มุดเดี่ยวแม่งจะไม่ตายเกือบไปแล้ว
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณบอสสวยมากเลยยืนสับแบบ
ผมรู้ว่าผมก็ตายไงยังไงฮิวก็ไม่ทัน
เออสวย
บินลุ่น
ผมแทง
มาก
เมื่อกี้เมื่อกี้บินลุ่นหมดต้นเลย
แม่งไปเลย
อะไรนะ
เมื่อกี้บินลุ่นหมดต้นเลย
เออ เออ
หิวหิวก็หายมาจากไหน
โอ้
ลืมมาติดติด
บอกแล้วให้กินข้าวก่อน
Converge on my
ติดเป็น
ให้
marker.
นิสัยไปแล้ว
กินข้าวก่อนเริ่ม stream
ติดเป็นนิสัยไปแล้ว
หิวก็หายมาจากไหน
เจอต้นไม้คือแม่นติดเป็นนิสัยตั้งแต่เราเล่นกันแต่ก่อนนะ
ต้น หมดต้น เอาผงฮิวก่อนบ้างผมมีสิบสามมัน มีซื้อมาเกิน
Fate rewards our diligence.
ผมมีแปดอันพอแล้ว
อันติจะ มาแล้ว
It will be ready when it is ready.
เก้า เก้า อ้าวมีคนเคาะโดนมีคนเคาะเจอเราเมื่อกี้ น่าจะมาจากในเมือง ในเมืองตรงมุมวัดอะตรงเนี้ยมัน
You move.
มีหลักฐาน
ถ้าเราวิ่งขึ้นบน
Converge on my marker.
ดีว่าวงเมื่อกี้มันไม่แรงมากเนาะที่ถ้าแรง
ใช่
ใช่วงแรก
มากนะชิบหาย
ถ้าเป็นถ้าเป็นประมาณวงสองสองไปสามมันนั้นอะเราตาย
วงแรกได้อยู่
ถ้าเป็นวงสองไปสามเราน่าจะตัวตัวระเบิดไปแล้ว
มันถ้ามันยังไม่ตัดคิวแล้วก็พอได้อยู่แต่
เออ
Agreed.
ถ้ามันตัดคิวแล้วอะต่อให้เป็นวงแรกก็ชิบหายได้
ใช่
อืม
อ๋อวงแรกมันก็มีตัดฮิวใช่ไหม
มีฮะ
นี่นี่แต่มันจะช้า
เนี่ยลองทดสอบก็ได้อ่าคุณบินคุณบินลองเอาเอาตัวเองอะไปยืนจุ่มอยู่นอกวงอะมันจะมีหลอดที่สองของวงเพิ่มขึ้นมาไอ้วไอ้หลอดด้านล่างอะคือหลอดวิ่งเนี่ย
แล้วถ้าเป็นเป็นวงท้ายๆมันจะมันจะตัดแบบ
อ๋อ
โคตรเร็ว
คือแบบคุณไม่เอาขาแหย่แม่งตัดเลย
ตัดก็คือมันมันไม่สามารถฮิวขึ้นมาได้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่สามารถฮิวเลย
เฮีย
ใช่ต่อให้
Converge on my marker at once.
มีต่อให้มีคุรุมิก็ไม่รอดอ่ะ
กิ้วผิงก็ไม่รอดการตายกิ้วผิงไม่ได้เรื่อง
มัน มันฮิวไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ย
น่ากลัวโคตร
มันคือแบบเอามาฆ่าคนแบบ
ๆไอ้พวกแบบ
ไอ้พวกไอ้
อยากสู้นอกวงใช่ไหมมึง
เออระเหย
มีแบบที่แบบอย่างผมที่ชอบจูงจูงเพื่อนไปฟาร์มนอกวงอย่างเงี้ย
ไม่เข้าวงใช่ไหม
อืม
ฟีนิกซ์ดีกว่าผมว่าเราไหว คุณมา ulti สวยๆ ผมดอง ulti ไว้
เดี๋ยวผมเจอหน้าผมมันติเลยดีกว่า แต่ว่าแบบต่อเอาจังหวะที่แบบมันเริ่มสนใจไม่บอสกับบิน
เมื่อกี้ผมไม่สนใจอะไรเลยผมสนใจ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้จังหวะบินยก ulti อ่ะมันช่วยผมได้เหมือนกันนะเพราะมันมันวิ่งไม่ได้
ใช่
เพราะเพราะเมื่อกี้มัน
ถ้าถ้าบินถ้าบินยกได้สามคนผมก็
มันต้องอันนี้แล้ว
ulti ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้ผมไม่สนใจใครเลยผมอันเตะไว้ก่อนเลยกูจะตาย
อืมดีแล้วดีแล้ว
ไอ้นี่มันจุดเกิดเหตุตอนนั้นที่เราเจอเล่นกันนี่หว่ามาเฮ้ยมัน
ขอเข้าด้วยเอ้ยอย่ายืนค้าง
มันมัน มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาระเบิดไป
ผมไม่ได้ทำเน็ตทำ งั้นก็ขออนุญาตใช้เลยแล้วกันหรือว่าจะรอ ulti ไม่รอละ
ไล่ยันไล่ยันแล้ว
เฮ้ยไฟใคร
ไปมัน
ไปมันไปมัน
ชิบหายแล้ว เข้ามาอยู่ในไฟมัน
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
แต่แต่สายฟ้าเรานี่หว่า
ว่าเรา
ใช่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 
ไม่ต้องเข้าแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่มันโดนละโดนละ
เชื่อเอ้ยแม่ง
ได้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 
ค้างเป็นเหตุ
มาเก็บแดงมาเก็บแดงมาเก็บแดง
ยืนเลยเมื่อกี้
สวยเพื่อน
โอเคอ๋อเราได้เป็นคนหนึ่งใช่ปะโอเคกดดันมัน
ใช่ใช่ มันยิงธนูอยู่นะมันยิงธนูอยู่นะอย่ายืนเฉยเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมโทษทีเพื่อนมึงอ่ะ เราจะถ่วงเวลาจนกว่าเพื่อนมันจะตาย ไม่ดิจนกว่าเบนเราจะหมดอ่ะ
เพื่อนมันตายหนึ่งเพื่อนมันตายหนึ่ง
วะแม่งอยู่ไหนวะ เจอละ โดนเกาะน้ำเงิน
Not even a warrior of my caliber can use this.
อ่ะชุบไม่ได้แล้วล่ะเราไปดีกว่า
ระวังระวังด้วยมันโอ้โห
อ๋อ เดี๋ยวไปดีกว่าไปดีกว่า
ผมว่าไอ้นี่แน่นอนมันมันมีอีกตีหนึ่งมองเราอยู่ตอนเนี้ย
ทำไมคุณบินไม่ได้เก็บของม่วงมาหรอ
เอ้าเหรอ
เออหลายจังหวัดแล้วนะ บินกลับไปเก็บบินจะเป็นเกาะม่วงแบบพังนะไม่ต้องเก็บแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวโดนลุมตาย
อืม
จริงๆมันมีน่าจะมีเกาะม่วงตั้งแต่ไอตอนไอตอนที่ ที่เราบวกนอกวงเมื่อกี้นะ
อืม
ตั้งหลายคน
โลกไง เสียวเลือดอืมอืม
ผมก็ได้เกาะม่วงมัน แล้วแล้วแล้วอันตีหกเก้า
อันติสามสามเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว เฮ้ยเอาเฮียนี่ขอบวงเนี่ย
อ่ะคุณคุณคุณบินลองเอาขาไปแหย่ดูแหละมันจะมีหลอดด้านล่างเพิ่มขึ้นมา
ไม่เอา
ลองดูลองดู case study เรียนรู้เรียนรู้ มันจะมีหลอดที่สองข้างล่างด้านขวาเพิ่มขึ้นมาแล้วมันจะมีเส้นปากขาวๆอยู่
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
อ่านั่นน่ะถ้าเกิดว่าไอ้หลอดหลอดม่วงไอ้ข้างล่างอ่ะเติมไอ้หลอดเติมจนแบบถึงเส้นขาวมันจะติด weakness เลย
อืม ก็คือต้องเข้าวงก่อนที่จะถึงเส้นขาว
ใช่
โอเค นี่เพิ่งเคยเพิ่งเคยรู้เลย
ตอนแรกผมก็แค่อยากรู้ว่าแบบเออ weakness เราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เราจะติดต้องมีดิ ผมก็อ๋อโหตากูจะบอดอยู่ด้านข้าง
Disregard my marker.
เล่นโอ้โหสี่ร้อยเมตรมึงจะบ้าเหรอ
ทำอะไรเพื่อน
นี่นี่เป็น quest ที่ไกลที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยนะปกติรับมันมาสองร้อย
วาย
ไม่กะว่าจะรับเมื่อกี้กะว่าจะรับแล้วก็ไอ้นี่เล่นๆเนี่ยเผื่อไปหาตังค์อะไรอยู่ว่างๆให้วิ่งก็อ้อมโลก
ผลิตไปได้เดี๋ยว
A soul altar is
เลย
วิ่งตามวงไปเลยเนี่ย
อืม เล่นกับวงไปเรื่อยๆ
Now the fight may resume.
เออแต่ skill เอฟ หนึ่ง ที่มันบอกแม่งโอเคจริงว่ะเมื่อกี้ถ้าผมไม่กด เอฟ หนึ่ง ผมแตก
ทาเคดาในทีมสาม เอฟหนึ่ง
ง่ายไง
อยู่แล้วใครขอแค่ใครก็ได้หรือหรือมันจะมีอย่างนี้นะ
มันมันสะดวกใช้งาน
มันจะมีอย่างนี้คุณบินกด เอฟ หนึ่ง ใช่ปะถ้าถ้าคุณบินเห็นอีกฝั่งอ่ะกำลังตีชาร์จฟ้าใส่เพื่อนเราคุณบินวิ่งวิ่งไปขวางอ่ะแบบแทรกกลางไปเลย <laughs> วิ่งเอาตัวยัดไปเลยแล้วมันจะจับคุมเลย
โดนแน่นอน เมื่อกี้แม่งชาร์จมาผมกดผมกดไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าไฟไง ตอนมันโดนปุ๊บผมกดเลย
เรามี เรามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเกี่ยวกับง้าวง้าว Hammer Storm อันนี้บ้างครับ
ก็เฉยๆนะ
ผมว่ามันผมว่าลักษณะมันเหมือนอาวุธใหม่มากกว่า มากกว่าที่จะเป็นเงาอ่ะ
อืม
เออมึงมึงทำอาวุธใหม่มาเป็นแบบไอ้นั่นเลยก็ได้นะแบบเป็นค้อนใหญ่อ่ะ
ผม ผม เออ รู้สึกว่ามันทำง่ายไปอ่ะคือแบบฮะเงาเงาทำเป็นค้อนเนี่ยนะ ผมแบบ the fuck กับอาวุธนี้เอ้ยกับ skin นี้มาก เราจะทำการ
เฮ้ย
นี่แบบนี้เท่กว่าเยอะ
อ๋อ
แบบดิบๆเนี่ยเท่กว่าเยอะ
อ๋อเมื่อกี้มันไปเก็บ skin มาใช่ไหม
เออเก็บแบบมี skin
เชี่ยปืนผมหมดอันนึง
แล้วเราเก็บ bounty ไม่
This no longer stands as an insult to my craft.
ได้เลยนะเพราะ quest ไหว้คุณมาไม่อยู่นอกวง
เฮ้ยเชี่ยขอให้เป็นลานโล่งๆเถอะ สัตว์บอกเลย ulti มัน
มันมันบวกกันตรงนู้น
Converge on my mark.
มันบวกกันตรงนู้น ไป
แล้วก็
เราไปต้อนรับเราต้องขยับไปอยู่แล้ว
มานยกผม ulti เอ้ย
หึบินยกดิผมมันติ
ผมผมเออใช่ผมยกมาน ulti พูดอะไรกูเนี่ย
ถ้านักไวเปอร์หนิงยกได้ก็ โกงเลยยกเอง
<laughs>
ยกยกสตันห้าวิโอ้โหโคตรเดือด
อันติเอง ตาจะไหล
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่อยู่อยู่ใต้เนินเนี่ยเห็นแต่ว่าเห็นอันนึงนะ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตไปเข้าค่ายยัง
ไม่มีไม่มี
Our enemies
ครับ
ไม่มี
แอโร่ไม่ใช่
amass in the
ไม่มี
แอโร่ไอ ตัวอะไรวะไอไซไม่ใช่แอโร่
มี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 ข้างล่างเลย สู้กัน อยู่
Enemy in the distance.
มีใบด้วย ไอ้ท่าไอ้ท่าหอกไอ้กระบองใบอะระวังเด้อ
You will attack our enemies.
Those patience.
โอ้โหมีสิเลย เฮ้ย
ไอ้มันติลง
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่
ลงลงลงไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผม เฮ้ยเราเข้าไปต่อไหม
ต่อเลย
เนี่ยเนี่ยผมลงไปอันติได้นะผมอันติแล้ว
เอาเลยเอาเลยโอเคโอเค
อ่าตากูมั่ง จองต่อครับเดี๋ยวรีบลุมตัวเดียวกันนะ
Not in the
ผมโดนไอ้นี่ว่ะหมาป่า ไอ้เชี่ยเอ้ย
ได้หนึ่ง
แล้วแม่งกดกันนะนี่
ใบ ไม่โดน ไวเปอร์หนึ่งเหมือนกัน
ช้าไปนะเร็วไปนะจ๊ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก
เก็บแดงเก็บแดงกูมาเก็บแดง
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว มีนี่มีอันตินะ
จ้า
มีมีมี
จ้า
ไป
วู้ฮู
เก็บแดงเก็บแดง
มีมีมีมาแล้วมาแล้วมีอยู่นี่ผมเห็น
เก็บแดงแล้ว ออโรราเบิร์ดสกายฟอร์ส
ม่วง
คุณวินไปเอาขอทอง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 
เงาทอง
ขอทองเหรอ
ขอทอง airdrop
อ๋อโอเค
ข้างล่าง ตรงผมตรงผมนี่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 เอาขอทอง
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
มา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 
ติดติดหิน
ตีเลยนะ
ติดหิน
โอเค
เมื่อกี้ได้ยินเป็นไรอ่ะแปลกๆนะ
อุ้ยโดน arrow อืม จะเหลืองอย่างเดียวเลย
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์คุณมา
<laughs> มาฮือ
ยังเลยไปวันที่สามสิบโอเคครับ
ฮะ กี่เปอร์เซ็นต์คุณมา
เจ็ดสิบห้า
โอเค
เอาปืนปืนไฟไปแล้ว
แฟนไปเฮ้ย
ใช่
เสียงสลิงเสียงสลิงมา
เสียงสลิง นี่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 เข้าไปในหมู่บ้าน
เดี๋ยวก่อนเราขอขอชาร์จ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามเราเล่นโล่งเราเล่นโล่งเราเล่นโล่ง
ขอชาร์จอันติก่อน
ผมผมขอเก็บที่ซ่อมแป๊บนึง
สิบแปดแล้ว ข้างล่างมีคน
Enemies over there.
สามสองหนึ่งเหรอ
เนี่ยศพนี้ไม่มีที่ซ่อมเลย
ไม่ใช่สองสี่
อยู่นี่
Enemies over
ผมซ่อม
อยู่นี่
there.
สามคน สามคนตี้เดียวกัน
เอามาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
Stands as an insult to my craft.
โอเค
นี่นี่
Enemies over
เดี๋ยวปอก
พวกมันไม่เก็บ
there.
ไว้ก่อนเผื่อเผื่อมันวิ่งขึ้นมา
ที่ซ่อมจริงๆเนี่ยนะคุณวิน
เอ่อ
Enemies over there.
ติดอะไรวะ
ใช่ไหมมันไม่เก็บที่ซ่อมเลยใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมไม่เก็บที่ซ่อม
เออไม่มี เออคุณบอสคุณบอส
จ้า
นี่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 
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Hold on.
คุณผมได้นี่มา
มันมันมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
กระบองเมื่อกี้คุณเล่นกระบองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วผมเล่นหอก
เอ้าเหรอ
ผมมี Heartstopper
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระบองนะ
เอาเอาเอาหอกไหมผมมี Heartstopper
ผมผมมีหอกผมมีฮาร์ดท็อปเหมือนกัน
โอเค มิ้นมีหอกปะ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าไอ้เหี้ยผม
ผมมาติมาละ
I open.
ผมคุณบอสโทษทีผมมีเจ็ดผมมีกระบอง
โอเคมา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 
เนี่ยผมเพิ่งเห็น
ก็พาให้หอกสองท่อน
กระบอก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 
เจดเจดเจดอยู่ไหน
Enemies over there.
เอาเจ็ดเหรออ่านี่นี่นี่
เจดกระบองเออโอเค
ไป
ผมเพิ่งเห็นว่าผมมีกระบองไม่รู้ว่าเก็บมาตอนไหน
ผมเป็นคนอยู่บน ต้นไม้อยู่บนต้นไม้
Enemies over there.
อ้าว
ตีนึงอยู่ไหนวะผมหาตีให้อยู่
มันเป็นสามสามหนึ่ง
นี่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  นี่
Enemies over there.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวสองตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่มีโยโต
สามตัวเลย
เอาเอาเลยนะอ่ะหัวติ
I hope you look good.
ผมว่าติ
จะโดนก่อนแล้วเนี่ย
สวย
Here, to battle.
อาโยโต
นี่เจ้าผิงเจ้าผิงอยู่ผม
I shall purify the souls of their
เจ้าผิงเจ้าผิง
โอ้โหจะตายแล้วเจ๊ผิงผมตายก่อน โยโตะ
อุ้ยโอ้โหพากินลม
โอ้โหสวย โอ้โห
ชูบินอยู่
มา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 เล่นเลยมาเล่นเลยมาเล่นเลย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 
ชูไม่ได้แล้วชูไม่ได้แล้ว
ตัวท้ายตัวท้าย
สอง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 เล่นเลย
คุณมาชุบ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 
ชุบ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  มันมามันมา กด parry แล้วไม่ติด
อันนี้ครับ
ผมฮิวอยู่โอ้เชี่ยโดนธนูตาย ยิงแม่นที่หายขนาดโยกแล้วเนี่ย
Is what you repay.
ไม่ต้องชุบอะบินไม่ต้องชุบหรอกบินต้องเล่นเลย
เฮ้ย โอเค
Mark.
ไปไปสู้กับบอสไปไปไปช่วยบอสอย่าแยกมาอย่างนี้
มามาคุณวินโดน
จะหลับแล้วไปนอนก่อนนะโอเคครับพี่คุณว่ารีบขอบคุณครับที่เข้ามาดู
โอ้โห
เอาละมึง ยาว พี่แม่ง คณะเพลงซ้อม
ขอขอกูจะได้คลิปแล้วขอชนะเอ้ยอย่าค้าง โอ้ยจอกูเป็นอะไรวะเนี่ยแม่ง เออ แอบแอบแอบ กระโดดข้ามไปหาแม่เลยละกัน นั่นแน่ส่งสติกเกอร์ละมึง
เฮ้ยไอเด็กนี่
ผมมาแล้วเพื่อน <laughs> นี่ไงจีแม่ง
ติ๊กเกอร์เหรอติ๊กเกอร์เหรอ
I'm calling for backup.
โอเคมันติ
เฮ้ยโอ้โห
สบายละ
เรื่องของ
หลบ ตีหลบเยอะแยะ ความวุฒรอเลยชิว
มาเลยมาเลยมาเลย
อ้าวอ้าวอ้าวใครได้เสียเปรียบอะอย่างเงี้ยเผาเข้าคนนะจ๊ะ
หุ้ย ผมมันเผาเข้าอ๋อมันเผาเข้าคนแบบนี้
ใช่เผาคน
ใช่ใช่
สวยสวยสวย
เผาเข้าเลือดเลย แต่ว่าของมัน ขึ้นหลอด โอ้โห เอาละมึงได้เวลาปิดบัญชี
ตายตาย วู้ฮู้ วู้
เพราะเป็นอาวุธเมย์กูยังดีห้อง
สวย
เองไง มึงคิดยังไงมึงแปลงร่างขนาดกูยิงปืนไปมึงยังฝืนแปลงอีก <laughs> เผา เผาไม่เลิก แต่แม่งเสียเปรียบอย่างเดียวไม่รู้สุดท้ายแม่งแบบเป็นบ้านนะแล้วที่ว่าโอ้โห
ถ้าเป็นที่โล่งบอสก็กรี๊ด